ดูเดี๋ยวเวลาสอนน่ะดูเวลาสอนเนี่ยเวลาพูดถึงท่าไม้ตายเนี่ยดู <laughs> สวัสดีนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ไปเสี่ยงอันดับอีกแล้วนะกลับมานักเตะแข้งสายฟ้ากันมาดีกว่าสำหรับ10 อันดับท่าไม้ตายที่ถึงขั้นเล่นอาวุธกันเลยนะฮะอันนี้ใครที่เดาว่าท่าไม้ตายไหนที่แบบมีอาวุธเยอะๆกันบ้างลองคอมเมนต์เข้ามากันได้ก่อนนะครับผมก่อนที่จะไปรับชมว่า10 อันดับที่ผมยกมาเนี่ยมีอะไรบ้างนะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าไป อันดับที่10เนี่ยดูท่าไม้ตายนี้เนี่ยมีชื่อว่า Death Break สำหรับท่าไม้ตายนี้เนี่ยมันจะเป็นท่าไม้ตายที่เป็นท่าประสานสำหรับทีมของโอเกอร์นะที่ตัวของบาดับแล้วก็ใช้ลูกสมุนอีก2ตัวเนี่ยซึ่งไม่รู้ว่าชื่ออะไรเหมือนกันพวกเขาเนี่ยได้ใช้ท่าไม้ตายนี้ประสานกันยิงใส่เอนโดแม่งสาวกลุ่มหนึ่งเลยชิบหายก็คือการที่พวกบาดับเนี่ยแหละสามประสานสามหน่อสามชาตินี่เนี่ยได้ทำการเตะบอลออกไปข้างหน้าก่อนโดยที่เป็นตัวบาดับมาเตะนำออกไปแล้วทีนี้เนี่ยไอ้บาดับกับไอ้ตัวลูกน้องอีก2ตัวเนี่ยก็จะกระโดดมาเทียบเคียงกันและบาดับเนี่ยก็จะคว่ำหัวลงมา <laughs> แล้วทีนี้เขาก็จะง้างส้นตีนไปไกลพร้อมกับเพื่อนๆอีก2ตัวหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะบันเต็มข้อพร้อมกันทั้ง3คนเลยนี่ออกไปเอนโด นี่พอเตะมาเนี่ยก็จะมีลูกตุ้มนะออกมาจากลูกบอลทำให้เป็นลูกตุ้มที่โคตรชั่วร้ายเลยยิงมาทีนี่แบบว่าโดนทีนี่มึงตัวพุนได้อะน่าจะตัวเป็นรูได้เลยนะสำหรับท่าไม้ตาย Death Break อันนี้เนี่ยก็ถึงขั้นเล่นอาวุธยิ่งใหญ่กันเลยทีเดียวสำหรับอันดับ9นะฮะนี่อันดับ9เลยท่าไม้ตายที่ใช้อาวุธแบบเน้นๆเลยนะบอกเลยว่าแม่งโคตรเยอะแน่นอนอาวุธในท่าไม้ตายนี้สำหรับท่าไม้ตายกาดิอุสอาร์คนะหรือว่าดาบเจ็ดสีมินิเจ็ดแสงซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันมาได้ยังไงเหมือนกัน <laughs> สำหรับท่าไม้ตายนี้เนี่ยมันจะเป็นท่าไม้ตายยิงเดี่ยวของโทรามารุนะฮะสำหรับท่าไม้ตายนี้นี่บอกเลยว่า สำหรับกาดิอุสอาร์คเนี่ยก็เป็นท่าไม้ตายที่กำเนิดขึ้นในครั้งแรกตอนที่เจอกับทีมของ Knight of Queen ที่ตัวของเอสกาเนี่ยที่เขาเป็นผู้นำของทีมนี้ซึ่งตัวโทรามารุเนี่ยก็จะเลี้ยงบอลมาแต่ไกลเลยและเขาเนี่ยก็จะเอานะทำท่ากางปีกออกมาแล้วทีนี้เนี่ยก็จะมีดาบเนี่ยเสกขึ้นมาแต่ไกลเลยจากด้านหลังของเขาแล้วทีนี้ก็จะแบบมา spawn ทีละเล่มทีละเล่มเลยปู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 ดูภาพนี่เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม <laughs> ติดวลีอย่างหนึ่งมานี่บอกเลยว่าสำหรับดาบอันนี้เนี่ยโคตรที่จะแหลมมากดูดิโคตรคมเลยซูมมาทีละกล้องทีละกล้องเนี่ยแม่งแบบว่าจากด้านหน้ามาจากด้านข้างมาจากด้านหลังมาโทรารุนี่ดาบเต็มหลังแล้วนาทีนี้เขาก็จะตะบันเต็มข้อไปยิงดาบใส่ผู้รักษาประตูไปด้วยทำให้ดาบเป็นแบบมากกว่า7เล่ม8เล่มเนี่ยพุ่งเข้าใส่ผู้รักษาประตูไปและไอ้นี่เนี่ยก็เหวอแดกไปเลยโอ้ยดาบเข้าประตูไปแล้วเนี่ยกูทำอะไรไม่ได้เลยแต่แดกอยู่สำหรับวันนี้เนี่ยก็เป็นท่าไม้ตายที่ทำให้อีกฝ่ายเนี่ยในตอนแรกที่เจอข้าไม้ตายนี้เข้าไปก็อ้าปากหวอกันเลยทีเดียว อันดับที่8แล้วนะฮะนี่อันดับที่8เนี่ยผมบอกเลยว่ามันเป็นท่าไม้ตายที่โคตรจะ ถ้าแบบเห็นเป็นแบบท่าไม้ตายนี้เราไปเล่นกับเพื่อนแม่งมีน้อยแน่นอนสำหรับท่าไม้ตาย Fake Bomber นี่ท่าไม้ตายนี้เนี่ยมันจะเป็นท่าไม้ตายประจำตัวของกัปปะตัวหนึ่งในซีรีส์ภาคแรกเลย ที่ตัวของฮิโรโตะกับโคกุเระเนี่ยก็ได้ไปเจอกับกัปปะ2ตัวนี้เข้าให้ แล้วพวกนี้เนี่ยเขาก็มาท้าแข่งบอลกัน ก็เลยต้องมาแข่งกัน2คน จากนั้นเนี่ยฮิโรโตะเนี่ยก็ไม่รู้ปัญหาอะไรเลี้ยงไปเลี้ยงมาเหมือนจะหลบเหมือนจะหลบกัปปะได้ตัวหนึ่งนะแต่พอมาเจออีกตัวที่2เนี่ยก็เรียกได้ว่าหลบไม่ได้เลย พอฮิโรโตะเนี่ยบอลผ่านหน้ากัปปะตัวนี้ไปเนี่ยกัปปะตัวนี้เนี่ยมันก็วิ่งผ่านหน้าเขาไปนะแต่ว่าโดยที่ว่าฮิโรโตะเนี่ยเหมือนจะเหลิงไปหน่อยเหลิงในพลังของตัวเอง หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีลูกแปลกๆที่อยู่ใต้ตีนของฮิโรโตะแล้วฮิโรโตะแล้วก็มองลงมาเอ้ยเอ้ยเอาเฮ้ยเอ้ยไฟไหม้นี่หว่าไอ้สัตว์ระเบิดนี่หว่าเอ้าเฮ้ยแล้วบอลอยู่ที่กัปปะอ้าวชิบหายแล้วตีตือตือตือโอ้ <laughs> ระเบิดไปเลยสำหรับท่าไม้ตายไอ้ Fake Bomber นี่จะเป็นการที่ไอ้กัปปะตัวนี้เนี่ยที่เขาวิ่งผ่านหน้าฮิโรโตะนั่นแหละแล้วทีนี้เนี่ยเขาก็จะเอาลูกบอลเนี่ยหน้าตายมากกัปปะตัวนี้แล้วฮิโรโตะหันมาอีกทีที่คือเอาเฮียไม่ใช่ลูกบอลนี่หว่านี่มันระเบิดนี่มันลูกระเบิดนี่หว่า ตูมนี่บอกให้ตายเลยนะฮะควันขโมงมากระเบิดเนี่ยเห็นไหมดูเนี่ยระเบิดเห็นไหม <laughs> สำหรับไอ้ Fake Bomber นี้เนี่ยก็นะแม่งอาวุธชัดๆเลยอาวุธสงครามด้วยลูกระเบิดเน้นๆเลยอันนี้ท่าไม้ตายที่ 7 กันดีกว่านะนี่บอกเลยว่าอาวุธชิ้นนี้เนี่ยโคตรจะยิ่งใหญ่โตมโหฬารเหลือเกินนะถ้าในภาคแรกแล้วนะถ้าไม่ตายภาคแรกนี่ผมบอกเลยว่ามันเล่นอาวุธเยอะมากนะจริงๆสำหรับท่าไม้ตายที่ 7 ที่ผมเอามาพูดถึงเนี่ยมันก็เป็นท่าไม้ตาย Excalibur นั่นเอง <laughs> ไอ้ Excalibur ที่เนี่ยมันจะเป็นท่าไม้ตายประจำตัวของเอ็ดการ์ ปาติดัสนะที่ตัวของเขาเนี่ยก็เป็นกัปตันทีม แล้วก็เป็นกองหน้าของทีม Knight of Queen ในภาคแรกตอนนั้นในศึกฟุตบอล Frontier International นี้จำแม่นด้วย แล้วตอนที่เอ็ดการ์เนี่ยที่เขาได้ใช้ท่าไม้ตายนี้เนี่ยเขาก็จะชอบขิงเอนโดแป๊บนึงเพราะว่าเอนโดน่ะท่าไม้ตายมันกากเกินมันก็เลยหยุดเอ็ดการ์ไม่ค่อยได้เขาก็จะขิงแป๊บนึงหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะพลิกตัวมาหันมองสูงแป๊บนึงแล้วก็มองกล้องหน่อยเพราะว่าเอ๊ะกล้องจับกูอยู่นี่ว่าดูกูอยู่นี่เองแล้วทีนี้เนี่ยเขาก็จะลอยขึ้นไปบนฟ้านะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะม้วนหน้าขึ้นไปพร้อมกับเอาเท้าเนี่ยชี้ฟ้าว่ะแล้วทีนี้เนี่ยก็จะทำให้ดาบเนี่ยงอกออกมาจากตีนของเอ็ดการ์แบบใหญ่โตมโหฬารมาก <laughs> ดาบเหี้ยใหญ่โตมโหฬารโดยที่ว่าผมเนี่ยโซมาตรงเป้าของมัน <laughs> ไอ้เหี้ยนี่เห็นไหมบอกแล้วเป้าแม่งยิ่งใหญ่มากแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาเนี่ยก็จะเอาดาบที่อยู่กับส้นตีนแล้วก็ชี้ฟ้าอยู่เนี่ยฟาดลงมาที่บอลปูมนี่ไงทำให้บอลเนี่ยขาดครึ่งเลย และทีนี้เนี่ยก็จะมีพลังสีฟ้าเป็นแบบพลังคลื่นดาบวิ่งเข้ามาใส่ผู้รักษาประตู ลากมาตะไกลเลย ยิ่งยิงไกลยิ่งแรงนะบอกเลยท่าไม้ตายนี้ สำหรับ Excalibur นี้เนี่ยถ้าใครโดนฟันแบบเน้นๆเนี่ยก็น่าจะตัวขาดครึ่งได้เลยนะขนาดมังกรทลายฟ้าของซูเมโอกะ skin ให้สีชมพูจะกู้เนี่ย <laughs> เรียกได้ว่าอ้าปากหวอเลยทีเดียวนี่ถ้าไม่ตายต่อไปนะผมบอกเลยว่าเจออันนี้เนี่ยพุนแน่นอนนะสำหรับอันนี้ <laughs> เจอนี้ทีนี้บอกเลยว่าพุนแน่นอนสำหรับถ้าไม่ตาย ริวสปอชโช ถ้าไม่ตายประจำตัวของเดซามนะไอเลวซามคนนี้ที่ <laughs> <laughs> สำหรับท่าไม้ตายอันนี้เนี่ยตอนที่เดซามเขาเป็นผู้รักษาประตูของทีมเอฟซีลอนไข่เนี่ยตอนที่เขาได้เซฟท่าไม้ตายของฟูบุคิชิโร่ไปครั้งแรกเนี่ยฟูบุคิเนี่ยยิงเอเทอร์บิสาดแบบสุดแรงยิงใส่เดซามเนี่ยเอาบอกว่าเอาไปไอ้คนเลวมังอาจมาท้าทายกู จากนั้นเนี่ยเดซามเนี่ยเขาก็จะมองลูกบอลแป๊บหนึ่งแล้วเขาเนี่ยก็จะบอกว่า ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ จะตอบให้ท่าไม้ตายของมึงอ่ะเดี๋ยวมึงเจอท่าไม้ตายของกูหน่อยมาเลยสว่านยักษ์ของข้ามาเลยดิวสวัชเชอร์แล้วเขาเนี่ยก็จะเอาไอ้สว่านยักษ์ของเขาเนี่ยไปทะลวงลูกบอลแบบเน้นๆเลยบู บูไอ้สัสยิงปืนหรือเปล่า <laughs> ไอ้เหี้ยนี่สำหรับท่าไม้ตายดิวสวัชเชอร์นี่เนี่ยตอนที่เขาใช้เนี่ยเรียกได้ว่าฟูคิชิโร่ของเราเนี่ยก็ถึงขั้นแบบว่าลุ้นตายห่าเลย จะเข้าไหมวะเนี่ยจะเข้าไหมสุดท้ายเนี่ยดิวสวัชเชอร์ก็ยังสามารถเอาชนะอิทธิบิศาสได้อยู่ดีว้าเรียบร้อยฟูบุคินี่คือแบบว่าหัวร้อนจัดแล้วพอมาเจอกันรอบสุดท้ายเนี่ยทำให้ตัวของฟูบุคิชิโร่ของเราเนี่ยก็ได้ว่าตัวแตกกันไปที่เรียบร้อยโดนสว่านทะลวงทีนี่ถึงขั้นแบบตัวแตกจิตใจแตกสลาย <laughs> สำหรับท่าไม้ตายที่หาดีกว่านะนี่ท่าไม้ตายที่หาเนี่ยผมบอกเลยว่ามันเป็นท่าไม้ตายที่น่าจะโดนยิงแล้วอาจจะตุยได้เลยสำหรับท่าไม้ตายบอดี้สตาร์ช็อตยังไงล่ะนี่ท่าไม้ตายนี้นะผมบอกเลยว่ามันเป็นท่าไม้ตายที่อยู่ในภาคโกนะครับสำหรับภาคโกที่ในศึกโฮลี่โรดในรอบชิงที่เจอกับทีมเซโรซันตัวแสบเนี่ยโดยที่ไอ้กัปตันเบอร์9คนนี้เนี่ยที่เขาเนี่ยก็ได้ตัดบอลจากเทมะไปแล้วเขาก็จะเลี้ยงบอลไปเรื่อยๆพร้อมกับคิดพิจารณาถึงว่ากูจะยิงท่าไม้ตายหรือว่ากูจะยิงลูกเตะธรรมดาดีวะสักพักนึงเนี่ยเขาก็จะเสกหน้าไม้มาแต่ไกลเลยจู่ๆก็สปอยขึ้นมาแบบโอ้โหเป็นไม่ใช่หน้าไม้จู่ๆเนี่ยเขาก็จะเสกไอ เหมือนเป็นแบบปืนบาริสต้าเนี่ยที่มีดอกธนูด้วยชิบหายแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะหมุนมาแต่ไกลพร้อมกับวาดบาทามาแล้วก็ง้างมาแป๊บหนึ่งง้างด้วยข้างซ้ายของเขาด้วยแล้วทีนี้เนี่ยเขาก็จะเตะเต็มข้อเลยพร้อมกับบาริสต้าที่กำลังชาร์จพลังอยู่จากนั้นเนี่ยไอ้นี่เนี่ยก็เตะขึ้นไปทำให้ผู้รักษาประตูของเราเนี่ยอย่างซากุคุเนี่ยที่ไม่ได้ใช้ท่าไม้ตายเฮียเนี่ยก็ไม่สามารถเซฟได้ <laughs> เรียกได้ว่าตรงตะข่ายไปที่เรียบร้อยแล้วก็กะโหลกกะลามากสำหรับซากุคุของเราส่วนไอ้เซโรซันตัวแสบคนนี้เนี่ยเขาก็นะ แม่งยิงแบบไม่สนใจรูปใครไอ้ที่ได้ยิงเลยแล้วซากุคุก็บอกว่าทุบพื้นเลยแม่งเอ้ยเย็ดเป็ด <laughs> ถ้าไปตายที่เท่าไหร่ดีกว่านะถ้าไปตายที่4ดีกว่านะสำหรับถ้าไปตายนี่เนี่ยผมบอกเลยว่ามันเป็นการเล่นแบบลำแสงนะอันนี้มึงเล่นลำแสงนะกูจะบ้าตายกูจะบ้าตาย
มึงจะบ้าตาย
สำหรับถ้าไปตายนี่เลยจัดเมนเลยนะนี่จะเป็นไอตัวของภาคโกไกซี่นะที่เป็นไอกัปตันเอ้ยไม่ใช่กัปตันเป็นกองหลังของทีม อิกซาฟิสนั่นแหละไอตัวเอเลี่ยนคนนี้เนี่ยมนุษย์ต่างดาวเนี่ยว่าหน้าต่อด้วยมนุษย์ต่างดาวเนี่ยเขาก็ได้ไล่ท่าไม้ตายออกมาโดยการที่เขาเนี่ยก็จะทำการเบ่งแป๊บหนึ่งอารมณ์เหมือนแบบว่ากูขอชาร์จหน่อยแต่ว่าไม่มีพลังเฮียเลยพอเบ่งเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะขี้ออกมาทุย นี่พอเบ่งเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีเหมือนเป็นป้อมปืนมายาโผล่มาจากไหนก็ไม่รู้โอ้โหแม่งมีพลังอาคมเยอะเหลือเกินนี่มึงไปจอขมังเวทหรือเปล่าจากนั้นเนี่ยเขาก็จะเสกขึ้นไปบนฟ้าแล้วก็จะยิงลำแสงเนี่ยที่มาจากป้อมปืนของเขาเนี่ยไล่ตูดมาทาทากิเลยปูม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 โอ้โหยิงทีนี่แบบว่ามาทาทากิก็อ้ายตัวเหี้ยปลิวไปเลยแม่งแล้วทำให้มาทาทากิของเราเนี่ยก็ได้ว่าตัวสั่นเป็นไข้ตัวร้อนแล้วก็ป่วยด้วยเหี้ยเพราะว่าโดนที่ได้ยิงตูดจนแบบสะบักสะบอมเลยทีนี้ก็ถ้าไม่ตายไอ้จันเมนเลเนี่ยเรียกได้ว่าจะเอาให้ตายกันไปข้างหนึ่งเลยคือมันจะตายให้ได้อะ ท่าไม้ตายที่3ดีกว่านะผมขอเอ่ยไว้ก่อนเลยว่ามันเป็นท่าไม้ตายที่ไม่ได้เล่นบอลแม่งเล่นคนจริงๆแม่งเล่นคนด้วยนี่เลยบอกเลยว่ามันเป็นท่าไม้ตายที่ตัวของเทนมะเนี่ยเอ้ยเทนมะใครว่ามันมีแต่เลี้ยงหลบพิ้วๆว่านี่บอกเลยท่าไม้ตายนี้ไม่พิ้วอย่างแน่นอนไม่พิ้วแน่นอนสำหรับท่าไม้ตายโอโนซูรุกิหรือว่าดาบแห่งราชานะนี่โอ้โหพอตอนที่เทมะเนี่ยเขาได้ไปโผล่ในภาคโกโคโนสโตนแล้วก็ได้ไปปลุกรังของไอตัวของไอ้ดำๆตัวนี้ <laughs> สำหรับไอ้เจ้าเลลุกนะคุกฝุ่นของเราที่เขาเนี่ยก็ปลอมตัวมาในภาคโกโคโนโซนเหมือนกันตอนที่ไปโลกนิทานของกษัตริย์อาเธอร์แล้วตัวเทมมะเนี่ยก็ได้ว่า mix match กับกษัตริย์อาเธอร์ไปที่เรียบร้อยทำให้ผมของเขาเนี่ยเปลี่ยนไปเป็นแบบผมยาวขึ้นแล้วก็ผมสีทองด้วยสัตว์นี่ว่าย้อมทองมาจากนั้นเนี่ยเทมมะก็จะโชว์พลังของตัวเองให้ทุกคนได้เห็นเขาก็จะทำให้กล้องเนี่ยมาซูมลงมือเขาแป๊บหนึ่งนะแล้วเขาเนี่ยก็จะเสกดาบจะออกมาจากมือของเขาจากนั้นเนี่ยเขาก็จะกำดาบพร้อมกับควงขึ้นฟ้าด้วยนี่หมุนขึ้นไป โอโนซูรุกิดาบแห่งราชาแล้วก็ทีนี้เนี่ยก็จะมีดาบเปล่งแสงออกมาแต่ไกลดาบที่เรียกว่าแสงสีมินิเจ็ดแสงเหลือเกินแล้วทีนี้เนี่ยเทนมาร์ก็จะง้างดาบมาแล้วเขาก็เนี่ยก็จะแบบว่าชาร์จไปแต่ไกลและพุ่งใส่ไปข้างหน้าทำให้ตัวประกบของเราเนี่ยได้ว่าโดนฟันเลย เก็บ2เลย double kill แล้วทีนี้เนี่ยทำให้ตัวประกบทั้ง2ตัวนี้เนี่ยท้องกันพร้อมกันเลยไอ้เหี้ย <laughs> ไอ้สัตว์นี่หุ่นยนต์เป็นตัวเมียใช่ไหมแล้วทีนี้เนี่ยเทมมาก็จะไม่สนใจคนบาดเจ็บด้วยเพราะว่ากูฟันพวกแม่งเรียบร้อยแล้วไอ้เหี้ยหุ่นยนต์ท้องไปซะนะสำหรับวันนี้ท่าไม้ตายที่ดิบเถื่อนมากป่าเถื่อนเหลือเกินแม่งทำไมมันถึงได้ทำอะไรทารุณกรรมหุ่นยนต์แบบนี้นะโอ้อันนี้เนี่ยบอกเลยว่าแย่มากดูสิ <laughs> นี่ท่าไม้ตายที่2ดีกว่านะนี่ท่าไม้ตายที่2เนี่ยโอ้ยทำไมเสียงเป็นอย่างงี้ท่าไม้ตายที่2นะครับนี่ผมบอกเลยว่ามันเป็นท่าไม้ตายที่โดนทีนี้อาจจะหัวแบะได้เลยนะท่าไม้ตายนี้ท่าไม้ตายที่ชื่อว่า Rock Hammer โอ้โหท่าไม้ตายนี้เนี่ยมันเป็นท่าไม้ตายที่อยู่ในภาคโกไกซี่นะครับสำหรับไอ้เจ้าตัวอ้วนๆพี่บึ้มคนนี้โอ้โหไอ้เจ้าบึ้มคนนี้เนี่ยที่เขาเนี่ยก็ได้ต่อยพื้นมานะไม่รู้ว่ามึงเป็นตัวของ เอเลี่ยนฝั่งไหนอะแต่ว่าตอนที่เจอกับทีมของเอิร์ธอีเลเว่นหรือว่าทีมของเทนบะนี่แหละตอนที่ชินโดแย่งบอลตัวประกบไปได้แล้วนะจากนั้นเนี่ยไอคนนี้เนี่ยก็จะทุบต่อยพื้นมากับมาทุบดินด้วยทำให้พื้นแตกเลย แล้วเขาเนี่ยก็จะเสกค้อนขึ้นมาจากไหนไม่รู้เป็นค้อนหินยักษ์แล้วเขาก็เนี่ยก็จะกระโดดลอยขึ้นไปบนฟ้า แล้วก็จะง้างค้อนมา จากนั้นเนี่ยชินโดของเราเนี่ยที่เรียกได้ว่าเห็นท่าไม้ตายนี้เนี่ยก็ต้องอึ้งก่อนเลย แล้วก็ไอ้นี่เนี่ยก็เอาค้อนมาทุบหัวว่ะทุบหัวชินโดด้วยชินโดแบบ หลบก่อนเลยสะดุหัวแบะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยทำให้ชินโดของเราเนี่ยปลิวไปไกลเลยพร้อมกับเสียบอลให้กับไอ้อ้วนคนนี้ไปถ้าไม่หลบเนี่ยมึงตายแน่ <laughs> ไม่หลบเนี่ยมึงตายแน่ชินโดบอกเลยโดนทุบหัวแบะนี่อาจจะไม่มีสมองไหลแล้วนะ ท่าไม้ตายที่เท่าไหร่แล้วก็ตอนที่1แล้วไหมเพราะว่าอันดับ2มาแล้วอันดับ1เนี่ยบอกเลยว่า มันเป็นท่าไม้ตายที่อาจจะไม่รุนแรงมากอาจจะไม่ได้เป็นท่าไม้ตายที่อันภาครุนแรงอะไรแต่ท่าไม้ตายนี้ผมบอกเลยว่าไม่เล่นอาวุธอย่างแน่นอนและเป็นอาวุธปืนด้วยสำหรับท่าไม้ตายนี้เนี่ยก็คือฮินาวะบาเลตหรือว่าเชือกไฟ bullet ตอนที่ภาคไทยที่เขาได้ภาคอันนี้ออกมาแล้วแม่งโบเดเห็นป่ะไอการที่ไอเจ้าสองคนนี้เนี่ยที่อยู่ในแก๊งชิโรชิกากเนี่ยที่เขาเนี่ยได้ใช้ท่าไม้ตายนี้ตอนที่เจอกับทีมของไลมงตอนที่เป็นแบบตอนที่อยู่ในภาคโกโคโนโซนอะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาไอสองคนนี้เนี่ยก็จะมายืนตั้งขบวนแป๊บนึงและอีกคนนึงเนี่ยที่ชาร์จท่ามาแต่ไกลพร้อมกับอีกคนนี้ที่ก้มอยู่แป๊บนึงนะและอีกคนหลังเนี่ยก็จะเท้าติดไฟด้วยไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรสงสัยไฟไหม้ตีนจากนั้นเนี่ยเขาก็จะโดดไปทีละคนทีละคนและอีกคนแรกที่ไม่ได้มีส้นตีนติดไฟเนี่ยเขาก็จะหมุนตัวมาไม่รู้หมุนน้ำเหี้ยอะไรหนาภาคนี้ ภาคหลังๆมานี่รู้สึกว่ากระโดดบ่อยเยอะเหลือเกินนะมึงจะกระโดดอะไรหนามึงกินธรรมดาไม่เป็นได้ไงวะพอคนนี้ที่เขากระโดดหมุนตัวมาแล้วก็ง้างตีนมาแต่ไกลเนี่ยทำให้ตัวเขาเนี่ยมีท่าแป๊บนึงแล้วจู่ๆเนี่ยก็จะมีปืนยาวๆอย่างกับปืนสมัยสงครามโลกครั้งที่1แล้วทีนี้เนี่ยไอ้คนนี้เนี่ยก็จะกระโดดมาด้านหลังของคนแรกแล้วเขาเนี่ยก็จะเอาตีนที่ติดไฟมาเตะบอลออกไปแต่ไกลเลยยิงมาลั่นไกลปุ้งทีนี้เนี่ยก็จะมีบอลติดไฟมาด้วยโอ้โหทำให้ชินสุเกะของเราเนี่ยก็ ไม่ทันเลยเข้าประตูไปที่เรียบร้อยโอ้โหจบเหแล้วชินสุเกะกูเรียบร้อยทำให้ทุกคนของเราเนี่ยเรียกได้ว่าอ้าปากหวอกันเลยทีเดียวไอคนนี้เนี่ยมันใช้ปืนด้วยชิบหายแม่งปืนเน้นๆเลย <laughs> เวลาร้องเนี่ยนะฟังกูด้วยนะบอกเลยไอคนนี้เนี่ยถ้าแบบไม่ถ้าชินสุเกะร้องก่อนนี่ผมว่าไอคนนี้อาจจะไม่ยิงก็ได้นะเพราะว่าแบบมีคนร้องไงก็อาจจะแบบว่าเมตตาอะไรเงี้ยแต่ไอนี่เนี่ยคือมันไม่ร้องไงไอสองคนนี้เนี่ยมันก็ยิงประตูแม่งเลย ดูสิเนี่ยกูโม้ขนาดนี้เนี่ยไปจบไปแค่นี้ดีกว่านะโอ้โห ก็เป็นยังไงกันบ้างนะสำหรับ10 อันดับท่าไม้ตายที่ถึงขั้นเล่นอาวุธแบบมหาปลัย <laughs> อาวุธหมาอะไรจริงๆนะไม่ว่าจะเป็นลูกตุ้มหนามดาบโน่นนี่นั่นสมองสว่านมาหมดปงปืนมาหมดโอ้แม่งมาหมดทุกอย่างเลยคงค้อนก็มีแม่งนี่ว่าสงครามชัดๆสำหรับอันนี้เนี่ยก็ใครที่คิดเห็นว่าอย่างไรนะมีท่าไม้ตายที่อาจจะเป็นแบบอาวุธที่อาจจะดูหวือหวาแล้วก็สุดยอดมากกว่าอันที่ผมยกมาเนี่ยสามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้แล้วก็สุดท้ายนี้เนี่ยก็อย่าลืมนะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปให้ด้วยแล้วก็ใครที่อยากจะสนับสนุนผมในการ donate ตังค์เนี่ยก็สามารถ donate เข้ามากันได้ใน TipMe ข้างล่างนี้เลยนะคลิปนี้เนี่ยไปละบ๊ายบายสั้นๆบ๊ายบายวู้ฮู้